Maybe you don't get out much.
Creepshow หนังอเมริกันเฮอร์เรอร์ที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสอง จากบทประพันธ์ของเจ้าพ่อนิยายสยองขวัญ สตีเฟน คิง
You just have
และได้ถูกนำมาทำเป็นหนังโดยผู้กำกับมากฝีมืออย่างจอร์จโร
But if you only make it to one scary film all year,
เมโร โดยในแต่ละตอนตัวหนังจะเล่าเรื่องผ่านบิลลี่
remember,
เด็กน้อยที่ชื่นชอบเรื่องสยองขวัญ
you stuck
และในปัจจุบัน
in your chair.
Creepshow ก็ได้ถูกนำมาทำเป็นซีรีส์ มากมาย หลายตอน
Stephen King and George Romero have conjured up
ส่วนตอนที่ผมจะนำมาสปอย
an all-new
จะมาจากปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
Creepshow.
นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังสปอยกันแล้ว ทาง เรายังไม่พร้อมครับ
Just for you.
ปรับที่นั่งให้สบาย เตรียมเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมขนมขบเคี้ยวซะก่อน
Don't just sit
ถ้ามีครบทุกอย่างแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ
Walk. Run. Swim if you have to.
ที่หน้าร้านหนังสือการ์ตูน บิลลี่ เด็กน้อยที่ชื่นชอบเรื่องสยองขวัญ ได้ปั่นจักรยานตามรถพนักงานส่งหนังสือมา เพื่อที่เขาจะได้เป็นคนแรกที่ได้อ่านมัน เมื่อรถจอด ชายแก่ท่าทางประหลาดก็กล่าวขอบคุณบิลลี่ ที่บิลลี่ชื่นชอบผลงานของเขา ชายแก่โยนห่อหนังสือให้บิลลี่ พร้อมร่ายคาถาให้ห่อหนังสือนั้นคลายออก บิลลี่รีบเข้าไปดูหนังสือที่เขาชอบ และจะเงยหน้ามาขอบคุณชายแก่ แต่ชายแก่ก็ดันหายไปเสียแล้ว บิลลี่งงที่ชายแก่นั้นหายไปอย่างรวดเร็ว แต่นั่นก็ไม่อาจทำให้เขาสนใจได้เท่ากับหนังสือที่อยู่ตรงหน้า แล้วบิลลี่ก็รีบหยิบหนังสือ Creepshow ขึ้นมาอ่านอย่างรวดเร็ว เรื่องที่หนึ่ง หัวหน้าเผ่า วูดเฮด หนังเริ่มมาที่ชนบทแห่งหนึ่งในอเมริกา เรชายแก่เจ้าของร้านจิปาถะแห่งนี้กำลังทาสีตกแต่งให้กับหุ่นอินเดียแดงที่ตั้งโชว์อยู่หน้าร้านของเขาอย่างอารมณ์ดี โดยที่เรก็ตั้งชื่อให้เจ้าหุ่นนี้ด้วยว่า หัวหน้าเผ่าวูดเฮด สักพักมาธาภรรยาของเลก็เดินออกมาจากร้าน มาธาเดินเข้ามาคุยกับเลว่าอยากให้เลได้พักผ่อนบ้าง เพราะเรเองก็แก่แล้ว และอยากให้เลนั้นปิดร้านนี้ลง เรบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็มาจากร้านนี้ทั้งนั้น เลจึงรู้สึกรักร้านนี้มาก และไม่อยากปิดกิจการ มาธาจึงให้เลมองไปรอบๆ ว่าที่ที่เราอยู่นั้น มันไม่ได้คลึกครื้นแบบเมื่อก่อนแล้ว คนไม่เข้ามารายได้ก็หดหาย แถมพวกชนเผ่าอินเดียแดงที่มาซื้อของกับเล ก็ไม่มีตังจ่ายจนต้องติดตังเลอยู่เสมอ เลเองก็ยังใจดียอมให้พวกนี้ติดตัง ซึ่งมาธาเองก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก สักพัก นาโก้หัวหน้าเผ่าอินเดียแดงคนสนิทของเรก็มาที่ร้าน นาโก้กล่าวทักทายหัวหน้าวูดเฮดก่อนที่ทั้งหมดจะพากันเข้าไปคุยในร้าน นาโก้กล่าวขอบคุณเลที่ในหลายๆครั้ง เลยอมให้คนในเผ่าเขาติดตังค่าสินค้าไว้ก่อน เรดีกับคนในเผ่าเขามากๆ นาโก้ที่เป็นหัวหน้าเผ่าจึงรวบรวมอัญมณีเครื่องประดับอันล้ำค่าของคนในเผ่ามาให้กับเล แทนค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เผ่าเขาเคยติดไว้ เลและมาธาก็ตกตะลึงอย่างมาก เพราะมูลค่าของเครื่องประดับนั้นมันมากกว่าเงินที่ติดไว้เสียอีก เรเองก็ไม่อยากรับไว้ แต่หัวหน้าเผ่าก็บอกกฎของเผ่าว่า ถ้ามีคนในเผ่านำของอันล้ำค่ามาให้ใครก็ตาม ถ้าคนนั้นไม่ขอรับไว้ มันจะเป็นการดูถูกชนเผ่านั้นอย่างมาก เลจึงต้องยอมรับไว้แต่โดยดี แล้วนาโก้ก็ขอตัวกลับ พร้อมกับกล่าวอำลาหัวหน้าเผ่าวูดเฮด แต่นาโก้ดันสังเกตเห็นที่แววตาของวูดเฮดมันเหมือนขยับได้ แต่ก็คิดว่าตัวเองคงตาฝาด เมื่อฟ้าเริ่มมืด มาธาและเลก็กำลังจะช่วยกันปิดร้าน แต่อยู่ดีๆ ก็มีวัยรุ่นพร้อมปืนลูกซอง เดินออกมาจากหลังร้าน หนุ่มคนนั้นก็คืออาโล ลูกชายของหัวหน้าเผ่าดาโก ที่มาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน คือไอ้อ้วนและไอ้ผอม อาโลสั่งให้เพื่อนทั้งสอง ขโมยของทุกอย่างไปให้หมด เพราะอาโลและเพื่อนๆ ต้องการหาเงินไปเที่ยวฮอลลีวูดเพื่อสานฝันการเป็นนักแสดงของเขา เลโมโหมากเลยต่อว่าอาโลไป ว่าเขานิสัยไม่เหมือนพ่อเลย แถมยังทำตัวให้เผ่าต้องเสียชื่อเสียง อาโลจึงขู่ว่าจะยิงเขาทิ้งเสียถ้ายังไม่หยุดพูด พร้อมทั้งชี้ปืนไปที่มาธาแล้วสั่งให้เธอไปเอากระเป๋าตังค์จากหลังร้านมา ระหว่างนั้นอาโลก็กล่าวว่าเขาเบื่อที่จะอยู่ในเผ่านี้แล้ว เขาอยากจะไปเป็นนักแสดงอยู่ที่ฮอลลีวูดมากกว่า พร้อมกล่าวชมบุคลิกของตัวเองอย่างออกหน้าออกตา แหมหลงตัวเองสุดๆ สักพัก มาธาก็เดินออกมาพร้อมกระเป๋าตังค์ อาโลรีบเดินไปแย่งกระเป๋าและหยิบตังค์ทั้งหมดไป แต่ที่มีมันก็ยังไม่พอที่จะสานฝันการเป็นดาราของเขา แล้วอาโลก็นึกขึ้นได้ ว่าพ่อเขาได้นำเครื่องประดับอันล้ำค่าของเผ่ามาให้กับเล อาโลจึงสั่งให้เลเอาเครื่องประดับนั้นมาให้ พร้อมกับจี้ปืนไปที่มาธา ไอ้อ้วนเห็นเลลีลาอยู่นาน มันจึงเข้าไปทำร้ายเลและแย่งห่อเครื่องประดับมา แต่อาโลดันทำปืนลั่นใส่มาธาจนเธอเสียชีวิต
พระช่วย โอ้คุณพระช่วย
เลช็อกกับภาพที่เห็นอย่างมาก แล้วจะเดินเข้าไปหามาธา แต่ไอเลวอาโลก็ยังยิงเข้าไปที่เลอีก จนเขาเสียชีวิต เพื่อนๆของอาโลเองก็ช็อกกับภาพที่เห็น และไม่คิดว่าอาโลจะทำได้ถึงขนาดนี้ อาโลเดินไปหยิบห่อเครื่องประดับ และสั่งให้ไอ้ผอมไปเอารถมารับ เพราะเขาจะไปฮอลลีวูดคืนนี้เลย อาโลและไอ้อ้วนรีบหยิบของมีค่าทุกอย่าง แล้วออกมาที่หน้าร้านพร้อมกับไอ้ผอมที่เอารถมาพอดี แต่ก่อนที่อาโลจะขึ้นรถ มันก็หันปืนยิงใส่หุ่นหัวหน้าวูดเฮดที่หน้าร้านด้วยความคึกคะนอง เมื่อพวกวัยรุ่นจากไป หุ่นหัวหน้าวูดเฮดก็เริ่มขยับมือไปจุ่มสีมาทาหน้าเป็นสัญลักษณ์นักรบ พร้อมตะโกนออกมาด้วยความโกรธแค้น ตัดมาที่วัยรุ่นทั้งสามคนที่ตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันกลับไปเก็บของที่บ้านซะก่อน แล้วจะเดินหน้าเข้าสู่ฮอลลีวูดทันที ตัดมาที่อ้วนหลังจากแยกย้ายกับเพื่อน มันก็ทำตัวชิลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้ว่าความตายกำลังมาเยือน ระหว่างที่ไอ้อ้วนกำลังดูหนังอย่างสบายอารมณ์ อยู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งมาเสียบที่หน้าอก แล้วก็ตามมาอีกสองลูก จนลูกสุดท้ายเจาะเข้าที่กะโหลกของไอ้อ้วนเสียชีวิตคาที่ ตัดมาที่ไอ้ผอม มันได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากโรงรถ เมื่อเข้าไปดูก็เห็นว่ารถของมันโดนทุบสเละ ไอ้ผอมรีบเดินเข้าไปดูรถ โดยที่ไม่ได้ระวังตัว จนโดนหัวหน้าวูดเฮดเอาขวานจามใส่ ตายคาที่ไปอีกราย มาที่รายสุดท้าย อาโล หัวหน้าแก๊งวัยรุ่น ที่กำลังยืนชื่นชมตัวเองอย่างออกหน้าออกตา สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเปิดประตู อาโลรีบคว้าปืนลูกซองขึ้นมา แล้วหันไปจ่อที่หัวหน้าวูดเฮด อาโลยิงไปหนึ่งนัด แต่หัวหน้าวูดเฮดไม่เป็นอะไรสักนิด อาโลรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำและจะหนีออกทางหน้าต่าง แต่หัวหน้าวูดเฮดก็เอามือทะลุกำแพงมาดึงผมสุดที่รักของอาโลไว้ได้ก่อน หัวหน้ากระชากหัวของอาโลออกมาจากช่องกำแพง และจัดการเลาะหนังหัวของอาโลออกทั้งเป็น ตัดมาตอนเช้า นาโก้สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะรับรู้ได้ถึงสิ่งอันตราย เขารีบขับรถไปที่ร้านของเล แต่ยังไม่ทันได้เข้าร้าน นาโก้ก็สังเกตเห็นหนังหัวคนที่อยู่ในมือของหัวหน้าวูดเฮด นาโก้รู้ได้ทันทีว่าเป็นหนังหัวของอาโลลูกชายของตน นาโก้เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด จึงกล่าวขอบคุณหัวหน้าวูดเฮดและยอมรับเหตุผลที่หัวหน้าวูดเฮดต้องจัดการลูกชายของเขา แล้วเรื่องสยองขวัญ Creepshow โชว์มรณะเรื่องแรกก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับ Creepshow โชว์มรณะเรื่องที่หนึ่งวูดเฮดนะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นตอนที่มีชื่อว่าอะไร ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ถ้าไม่ลำบากจนเกินไปก็ช่วยกด sub Like Share ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะฮะ เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งโดยที่ไม่เสียตังค์ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามผมยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไปด้วยนะครับ เช่นเคยครับ น้อมรับทุกคำติชมจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ